ครับ สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนtalk เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ผมจะมา บอกเล่านะครับ การจัดพอร์ตนะครับ ที่ปัจจุบันผมเลยนะครับ ว่าตอนนี้ผมจัดพอร์ตยังไงอยู่นะ การเปลี่ยนแปลงของพอร์ตเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามมานะ ก็จัดพอร์ตรับความผันผวน ของตลาดนะครับ เพื่อให้อยู่รอดในระยะยาวนะ เพราะว่า เรา ตอนนี้เรียกว่าตลาดหุ้นปั่นป่วนไปหมดนะ ไม่ได้เฉพาะหุ้นไทยนะครับ ก็หุ้นต่างประเทศก็ปั่นป่วนนะ เพราะว่าทางอเมริกานี่ก็ดูเหมือนเขาจะถดถอยใช่ไหม นะครับ ในส่วนของญี่ปุ่นนี่ก็มีอะไรที่น่ากลัวแฝงอยู่นะ <laughs> นะครับ แต่ว่า Warren Buffett ก็ไปลงทุนที่ญี่ปุ่นนะครับ คือบางที กูรูที่เขาพูดเนี่ยมันก็ เราต้องฟังหูไว้หูนะครับ เพราะว่าเขาก็จะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับ สถานการณ์เปลี่ยนคำพูดก็เปลี่ยนนะ จริงๆผมเองก็เช่นกันนะ ผมก็เป็นประมาณนั้นเหมือนกันนะ ว่าถ้าสถานการณ์เปลี่ยนเนี่ย ผมก็เปลี่ยนคำพูดเหมือนกันนะครับ มันไม่ได้ผิดหรอกใช่ไหม ฉะนั้นการฟังข้อมูลเนี่ยมันต้อง ดูให้รอบคอบ นะครับ ดูให้รอบคอบ อย่าไปเชื่อเขาทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอะไรก็ตามแต่หลักกาลามสูตรของ พุทธศาสนาของพระพุทธเจ้านะครับ ก็คืออย่าเชื่อนะครับ เพียงแต่ว่า เราต้องฟังนะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายเนี่ยเราต้องฟังนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ฟังเราไม่รับรู้เนี่ย มันก็จะทำให้เราปิดหูปิดตา แต่ว่าอะไรที่เป็นข่าวร้ายมากๆ ที่ดูเป็นความคิดเห็นเสียส่วนใหญ่นะ แล้วก็ดูร้ายเกินจริงอะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็ไม่ต้องฟังก็ได้นะ <laughs> ไม่ต้องเชื่อนะครับ เขาอาจจะเป็นคนเก่ง เขาอาจจะเป็นคนพอร์ตใหญ่ ก็มันก็เป็นความคิดเห็นนะครับ ยังไงก็เป็นความคิดเห็น ถามว่าคนเก่ง คนพอร์ตใหญ่มีผิดไหม มีครับ เยอะแยะนะ คนไม่เก่งมีถูกไหม มี หรือคนไม่เก่งมีผิดไหม มีนะครับ มีเยอะแยะนะครับ เป็นเรื่องปกตินะ ฉะนั้น <coughs> เราไม่ควรไปเชื่อทั้งหมดนะครับ ผมเองอะผมจะฟังข่าวในปริมาณที่ ผมคิดว่าผมหลับสบายอะนะ ไม่วิตกกังวลนะครับ เพราะว่าความกลัวทำให้เสื่อมนะ ทำไมคนถึงกลัว ทำไมคนกลัวนะ เพราะว่าเขาคิดนะครับ คิดเมื่อไหร่ก็กลัวเมื่อนั้นแหละนะ แปลว่าความคิดความกลัวเนี่ยทำให้เราทุกข์นะครับ ฉะนั้นการที่ผม manage ตัวเองเนี่ย ก็คือผมเอาสุขภาพใจนำนะ สุขภาพใจเป็นอันดับหนึ่งนะครับ สุขภาพกายรองลงมานะ แล้วก็สุขภาพ เงินนะครับทางการเงินนะครับเป็นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญนะ ซึ่งเราต้องวางแผนแล้วก็สุขภาพทางด้าน ความเขาเรียกว่าความอบอุ่นในครอบครัวนะครับความสัมพันธ์ในครอบครัว นะครับแล้วก็มิตรภาพที่จริงใจนะ ก็เราก็ต้องมีคือใครมีเรื่องพวกนี้ครบอะแล้วไม่มีหนี้ <laughs> ใครมีเรื่องพวกนี้ครบก็ถือว่าชีวิตควรจะต้องมีความสุขนะครับ ไม่ใช่มานั่งทุกข์มานั่งร้อนอะไรนี่ผมว่า มันไม่ใช่นะครับคิดแล้วเราทุกข์อาจจะคิดไปทำไม นะ คิดแล้วเราทุกข์จะคิดไปทำไมนะครับ อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าการจัดพอร์ตนะครับคือมีเพื่อนถามมานะครับแล้วก็จริงๆก็คือเรียกว่าอะไร ผมเพิ่งประสบ อย่างภรรยาผมมาเพิ่ง ต้องผ่าตัดด่วนนะคือจริงๆอ่ะผมเองก็ ไปโรงพยาบาลที่เรียกว่าเป็นโรงพยาบาลรัฐนี่แหละนะครับเป็น โรงพยาบาลนอกเวลานะครับซึ่งผมจ่ายเองทั้งหมดนะ แล้วทีนี้ภรรยาผมไปเจอว่าต้องผ่าตัดด่วนซึ่งต้องใช้คือถ้ารอตามปกติเนี่ยมันจะต้อง ใช้เงินที่แบบไม่เยอะนะ มันต้องรอประมาณ2เดือนแต่ว่ามันรอไม่ได้นะมันรอไม่ได้ พอรอไม่ได้เนี่ยเราก็ตัดสินใจว่าเราจะผ่าตัดที่โรงพยาบาลเอกชนนะครับคือย้ายไป ซึ่งค่าใช้จ่าย ที่ผมรวบรวมตัวเลขแล้วเนี่ยผมว่าประมาณสัก เกือบ 400,000 นะผมว่าเกินนะน่าจะเกิน 400,000 บาทได้ที่เพิ่งผ่านมาเร็วๆนี้เลยนะ ที่ บางคนชวนผมไปงานนู้นงานนี้แล้วผมไม่ไปนะ <laughs> เพราะว่าผมติดเรื่องนี้แหละนะครับว่าภรรยาผมไม่สบายนะครับ แต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างโอเคหมดละนะครับผมก็ตัดสินใจว่าทำเลยนะเพราะว่า เราเก็บเงินมานะครับเพื่อเอามาใช้ในการเนี้ยเราบริหารจัดการพอร์ต มาตั้งเป็น10ปี10กว่าปีเพื่อใช้ในเรื่องพวกนี้นะในยามฉุกเฉินแบบนี้แหละ นะครับจริงๆถามว่ามีประกันไหมมีทำประกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังเบิกไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> คือถ้าเป็นกรณีฉุกเฉินจริงๆเนี่ย เรามานั่งเบิกประกันเนี่ย ผมก็ไม่ทันกันนะ <laughs> ผมไม่รู้ประกันมีรูปแบบไหนแต่ประกันของผมนี่มันเบิกไม่ได้ ยังเบิกไม่ได้กำลังทำเรื่องอยู่ จนแฟนผมผ่าตัดเสร็จแล้วพักฟื้นแล้วอะไรแล้ว จนแบบว่าเรียกว่าใกล้จะเรียบร้อยแล้วล่ะก็คือใกล้จะกลับมาเป็นปกติดีละพักฟื้น ประกันยัง ไม่ อะไรมาเลยนะซึ่งประกันเนี่ยก็ได้ไม่เต็มด้วยนะ ได้ผมว่าไม่ถึงแสนนะไม่รู้เขาพิจารณาอะไรยังไงนะประมาณ หรืออาจจะทุนประกันต่ำก็ได้เพราะว่า ตอนทำเราก็ทำด้วยความเกรงใจนะครับ เพราะว่าจริงๆผมก็ไม่ได้อยากทำหรอกแต่ว่าไอ้เงินฉุกเฉินที่เราต้องจ่ายประมาณสัก 400,000 กว่าบาทเนี่ย เรา สามารถจ่ายได้เลยทันทีนะครับ กับโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็กลับมา follow ต่อที่โรงพยาบาลรัฐเนี่ยแหละนะครับก็คือเรา ไอ้เรื่องการ follow อะไรมันไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วเนาะมันไม่ได้เร่งด่วนอะไรแต่เวลากรณีเร่งด่วนโรงพยาบาลรัฐก็เราก็ใช้ ใช้ในส่วนของนอกเวลาคลินิกนอกเวลาซึ่งก็ราคาก็จะสูงนิดนึงเทียบกับปกติแล้วเราไม่ได้รักษาฟรีนะครับ เพราะแฟนผมไม่มีประกันสังคมนะ <laughs> ไม่ได้ทำงานมานานกว่าผมอีก <laughs> ผมเพิ่งออกจากงานมาได้ประมาณสัก4 ปี 4 ปีกว่าๆแฟนผมไม่ได้ทำงานมา10 ปีได้แล้ว <laughs> 10 กว่าปีได้ เพราะว่า ผมอยากให้แฟนผม เรียกว่า มีความสุขที่สุดก็แล้วกันนะ เป็นภรรยาที่มีความสุขนะผมต้องการรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับแล้วผมก็ไม่เคยไปมี อะไรที่ พิสดารนะ ที่ทำให้ภรรยาผม รู้สึกขุ่นเคืองหัวใจผมไม่เคยทำเลยตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมา10 กว่าปี นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นสมบัติอย่างหนึ่งนะ คือสมบัติทางใจนะครับก็คือการที่เรา ดูแลครอบครัวให้ดีให้อบอุ่นคุณพ่อผมก็ดูแลดีคุณแม่ผมก็ดูแลยามท่านเจ็บไข้นะครับไปเฝ้า นะครับ มิตรภาพผมก็รักษานะ เพื่อนๆ ผม จะรู้เพื่อนๆก็รู้แต่ผมเป็นคนสมถะนะผมไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยอยู่แล้วนะครับแต่ยาม จำเป็นเรามี พร้อมที่จะ จ่ายนะครับโดยที่ไม่ได้คิดเลยนะเนี่ยก็คือสิ่งเหล่านี้มาจากการที่ ผมได้เริ่มวางแผนตั้งแต่เมื่อประมาณสักเอาจริงๆก็คือประมาณปี 2010 ที่เริ่มลงทุนในหุ้นนะครับแต่ก่อนหน้านั้นผมก็จะแนวเก็บเงินออมเงินในแบงก์เฉยๆ ซึ่งมันก็ดีนะมันก็ดีกว่าไม่ได้ทำแต่ว่าการลงทุนมันช่วยให้เราได้ไปไกลกว่านะ อ่ะทีนี้ วันเวลาก็เดินทางมาถึง ปัจจุบันวันนี้นะครับก็ผมก็ได้ มีการจัดพอร์ตไปเป็น portfolio นะมีอยู่บางช่วงผม อาจจะบู๊หน่อยนะครับด้วยการที่ รุกหน่อย <laughs> แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่ต้องมารุกนะผมก็จะไปด้วย portfolio นะ แล้วผมก็คิดว่าผมอาจจะใช้การแนวทางในการไปด้วย portfolio แบบนี้ ไปอีกนานเลยนะครับเพราะว่าอายุอานามผมปีนี้ก็50เข้าไปละนะครับ ไม่ควรที่จะไปเสี่ยงอะไรมากมายละแต่ว่าถ้ามี Special Event นะครับก็คืออย่างเช่นหุ้น Turnaround หุ้นวัฏจักร นะครับหุ้น Hyper Growth นะครับผมก็จะ แน่นอน นะ เราเห็นโอกาสแล้วก็ต้องจัดการนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะครับโดยเฉพาะในหุ้นไทยเนี่ยผมยังไม่เห็นนะแต่ว่าผมฟูมฟักอยู่หลายตัวนะที่คิดว่า จะมีโอกาสเป็นนะแต่ว่า ลมบูรพายังไม่มาแล้วกัน <laughs> ยัง อาจจะยังไม่ใช่เวลานะซึ่ง ลมบูรพาจะมาเมื่อไหร่ผมก็ไม่ทราบในระหว่างนี้เราก็ไปเป็น portfolio ก่อน นะครับอ่ะผม ไปสักไกลเลย เดี๋ยวมาเข้า portfolio นะครับ ก็ portfolio ที่ผมจัดปัจจุบันวันนี้ก็จะมีหุ้นไทยอยู่ 60% นะครับ ถ้าใครตามผมมาเนี่ย ช่วงแรกผมจะมีหุ้นไทย 70-80% เลยนะ ตอนนี้หุ้นไทยผมอาจจะสัดส่วนลดลงนะครับ ก็คือเหลือประมาณสัก 60% โดยใน 60% เนี่ย เรียกว่าแทบทั้งหมดเลยนะ เป็นหุ้นปันผล นะครับ แทบทั้งหมดเลยละกัน เป็นหุ้นปันผลนะครับ ซึ่งผมจะมีหุ้นไทยประมาณสัก 8-10 ตัวแล้วแต่นะ บางทีผมก็มีขายบ้างนะ มีแบ่งขายบ้างถ้ามันขึ้นแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีนะครับ หรือว่าอยากจะ switching ไปหุ้นที่คิดว่าดีกว่าปันผลเยอะกว่าก็มีนะ ฉะนั้น ตอนนี้สัดส่วน 60% ผมจะเป็นหุ้นไทยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะ <laughs> ยังเยอะอยู่นะ อันนี้เป็น part แรกนะครับ part ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น หุ้นจีนนะครับ ซึ่งผมเริ่มเพิ่มสัดส่วนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ผมว่าได้สัก 10% แหละ น่าจะได้นะครับ ค่อยๆเพิ่มสัดส่วนมากขึ้นเรื่อยๆในหุ้นจีน สาเหตุที่ลงทุนหุ้นจีน เพราะว่าหุ้นจีนเนี่ย มันยังต่ำอยู่เลยนะ ในความคิดผมนะ มันยังถูกอยู่เลย นะครับ แต่ว่าเฮ้ยมันมีความสามารถในการที่ ออกไปนอกประเทศไปกินแชร์กับกิจการอื่นๆ เยอะแยะนะ อย่างเช่นรถยนต์ไฟฟ้า BYD เนี่ยก็ไปกินแชร์ Tesla ได้นะครับ กินแชร์ Toyota ได้ นะครับ หรือว่าพวก อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่การท่องเที่ยว trip.com อะไรเงี้ยนะเขาก็สามารถที่จะเพิ่มจำนวนลูกค้ามากขึ้นได้เรื่อยๆ นะครับ แต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรเนาะ แล้วก็มีอีกเยอะแยะเลยหุ้นจีน อาลีบาบาเอ่ย เหมยฉวนเอ่ยอะไรเอ่ยเยอะแยะเลย แต่ว่าตอนนี้ผม ผิงอันอะไรเงี้ย ตอนนี้ผม เลือกที่ DR นะครับ DR ก็คือไม่ได้ไปเปิดพอร์ตแล้วไปซื้อตรง ผมซื้อผ่าน DR นะครับ เพราะว่าสะดวก ไม่ต้องห่วงเรื่อง ภาษี ค่าเงินอะไรเขาจัดการให้หมดแล้ว <laughs> เราแค่ซื้อแล้วก็แนวผมเป็นซื้อสะสม มีอยู่ช่วงหนึ่งผมซื้อแล้วมันขึ้นเยอะ นะขึ้นมาทีนึง 40% 30% 50% ก็มี อย่างเสี่ยวมี่อะไรเงี้ยขึ้นเป็น 100% ก็มี ผมก็เลยจำเป็นต้องขายจริงไม่ควรจะขายนะ เพราะว่า ตอนนี้ผมก็เริ่มกลับความคิดละว่าผมจะซื้อสะสมนะ ก็เริ่มเปลี่ยนความคิดนะครับ อ่ะอีก 10% เนี่ย ตอนนี้อาจจะยังไม่ถึง แต่ว่าผมคิดว่าผมจะเริ่มละ ก็คือ หุ้นอเมริกานะครับ คิดว่าจะเริ่มเข้ามาเป็นสัดส่วนที่ มากขึ้นนะครับ โดยที่ผมก็จะซื้อหุ้นที่ผมรู้จักเนี่ยแหละนะอย่างเช่น Facebook เอย Meta อะไรเงี้ยเนาะ Google Microsoft Nvidia อะไรพวกเนี้ยผมก็จะซื้อหุ้น Apple อะไรเงี้ยที่ผมรู้จัก แล้วก็ทำให้เป็น พอร์ตที่ ไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับก็คือซื้อไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆเพราะว่า หุ้นเล็กๆตัวเล็กๆในอเมริกาเนี่ยผมบอกตรงๆผมอาจจะไม่มีความสามารถนะผมก็จำเป็นต้องซื้อหุ้นใหญ่นะครับ แล้วก็สะสมมันไป นะครับแต่ว่าคนเก่งๆเขา ก็จะ หาเจอหุ้นเล็กๆอะไรเงี้ยซึ่งก็ ผมก็ขอศึกษาก่อนนะ ในส่วน 5% เนี่ยก็จะเป็นกองทุนรวมนะครับคิดว่าสัดส่วนอาจจะ ลดลงนะแต่ว่าผมไม่ได้ขายนะคือเหมือนกับว่าจะเพิ่มสัดส่วน ผมมีเงินปันผลจะมา reinvest เนี่ย ก็คือจะเพิ่มสัดส่วนของ อย่างอื่นทำให้กองทุนมันเล็กลงนะ กองทุนที่ผมซื้อตอนนี้ก็จะเป็นกองทุนตราสารหนี้แล้วก็มี LTF ของเดิมที่ค้างเอาไว้ที่ไม่ได้ขายไม่ได้ มีขายไปบ้างแต่ว่าไม่ยังมีอยู่นะก็เก็บเอาไว้นะครับ ก็เป็นผมจะลดสัดส่วนลงเหลือ 5% นะครับ ในส่วน 10% เนี่ยส่วนที่อีกส่วนหนึ่งผมก็ซื้อสลากออมทรัพย์เก็บไว้นะ ก็เก็บเอาไว้เพื่อที่จะ ลุ้นแล้วกัน <laughs> ลุ้นคล้ายๆว่าผมก็จะว่าประเทศไทยยังมีทุนสำรองเป็นทองคำเป็น พันธบัตรอะไรต่างๆใช่ไหมผมก็ ขอมีทุนสำรองของผมเป็นสลากออมทรัพย์บ้างนะผมก็ซื้อแบบอย่าง1ปีอายุ1ปีอายุ2ปีอะไรเงี้ย นะครับซึ่งก็เนื่องจากว่าผมซื้อเป็นเงินหลักล้านนะครับผมก็เลยถูกรางวัลทุกงวดนะ ถูกรางวัลทุกงวดซึ่งก็ ถือว่าโอเคนะครับโอเคนะ แล้วก็ในส่วน 5% อันนี้เป็นเงินสดนะครับ ที่เก็บเอาไว้ แล้วก็ผมอาจจะ เดี๋ยวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนเงินสดที่เพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าผมคิดว่าในยามฉุกเฉินอย่างเช่นเรื่องที่แฟนผมที่ผมเล่าเรื่องแฟนผมไปเนี่ย บางทีผมต้องการเงินแบบเร็วๆอะไรเงี้ยผมอาจจะต้องไปขายสินทรัพย์อื่นมาอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าถ้าจะดีกว่านั้นถ้าเราเก็บเป็นเงินสดไว้เลยนะไม่ต้องขาย มีจัดการได้เลยแต่ว่าเป็นเงินที่เราไม่อยากจ่ายแหละนะเพราะว่าเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ย เราอยากสุขภาพดีมากกว่านะตอนนี้ก็เลยหันมาปลูกผัก ทานเองด้วยนะแต่แฟนผมเป็นคนทำนะก็คือ คนเรากินผักที่เราปลูกเองเนี่ยสุขภาพจะดีนะครับอายุยืนนะ ก็แล้วก็ส่วนสุดท้ายคริปโตซึ่งตอนนี้ยัง 0% อยู่นะ <laughs> ยังทำใจไม่ได้ยังหาโอกาสเข้าไม่ได้เนาะถ้าใครมีคำแนะนำเกี่ยวกับคริปโตเนี่ยก็คอมเมนต์ด้านล่างมาได้นะ อันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนที่ผมจัดไว้เล่าให้เพื่อนๆฟังณปัจจุบัน โอเคเดี๋ยวผมจะสรุปนะครับผมขออนุญาต tie-in หนังสือนะ ก็ตั้งเป้าลงทุนให้ประสบความสำเร็จกับแนวคิดลงทุนให้ประสบความสำเร็จนะครับชุดนี้นะ1ชุดมี4เล่ม499นะครับ ให้สิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนหุ้นเบื้องต้นฟรี1สิทธิ์นะครับก็ ในชุดก็จะมีบันทึกลับเซียนหุ้นพันล้านแนวคิดฟาร์มหุ้นปันผลนะที่ผมใช้อยู่ ฟาร์มหุ้นเติบโตแล้วก็ เศรษฐีหุ้นในเขตเมืองร้อนนะครับซึ่งก็อยากให้อุดหนุนกันนะครับ1ชุด499ตกเล่มเราไม่ถึง100นะแล้วถ้าใครอุดหนุนแล้วอยากจะสนับสนุนกันเพิ่มก็เลี้ยงกาแฟได้ แก้วเล็ก50บาทแก้วใหญ่150บาทต่อเดือน ถ้าเลี้ยงแก้วใหญ่150บาทผมแถมอีบุ๊กให้อีก1เล่มเป็นนี่แหละหุ้นหมื่นล้านตัวต่อไปนะ หรือถ้าซื้อหนังสือแล้วเลี้ยงกาแฟแล้ว อยากสนับสนุนต่อนะก็ สมัครเรียนคอร์สเรียนฟาร์มหุ้นปันผลกับ ผมได้นะเพราะว่าผมจะสอบถาม inbox ก็ได้ผมทำกับ Skilllen ผมไม่ได้ทำเองนะทำกับ Skilllen นะครับ หรือถ้า ซื้อหนังสือแล้ว เลี้ยงกาแฟแล้ว ลงคอร์สแล้วอยากสนับสนุนอีกกดไลค์กดแชร์ครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันคอมเมนต์กันมานะได้ให้ผมมีกำลังใจในการ ทำคลิปในการทำงานให้เพื่อนๆได้ รับชมกันต่อไปนะ สรุปนะครับสรุปก็คือผมคิดว่าเราควรจะเริ่มต้นวางแผนการเงินตั้งแต่วันนี้เริ่มวันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นหนี้อยู่คุณจะ ใกล้เกษียณแล้วหรือคุณจะเพิ่งเริ่มต้นการทำงานเริ่มต้นการทำงานนี่ดีมากนะแต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะเสียชีวิตด้านอื่นๆไปนะ เช่นเราทำงานเราต้องทำงานให้ดีที่สุด นะเราทำธุรกิจเราก็ต้องทำธุรกิจให้ดีเพราะว่าเราไม่รู้ว่าการลงทุนมันจะพาเราไปประสบความสำเร็จได้ทุกคนไหม ผมต้องบอกไว้ก่อน disclaimer นะมันอาจจะไม่ได้ พาเราทุกคนไปประสบความสำเร็จได้นะบางคนลงทุนอาจจะเจ๊งนะ <laughs> ก็มี ฉะนั้นการกระจายการลงทุนเป็น portfolio ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่เราต้องทำนะครับสำหรับผมตอนนี้มีหุ้นไทย60นะครับหุ้นจีน10หุ้นอเมริกายังไม่ถึง10นะแต่ว่าก็คิดว่าอนาคตจะให้ 10% นะ แล้วก็กองทุนรวม 5% สลากออมทรัพย์ 10% เงินสด 5% แล้วก็คริปโตตอนนี้ยัง ไม่ได้อยู่ในพอร์ตแต่ว่ามีความคิดที่จะเอาเข้ามาในพอร์ตนะครับ ก็การที่ว่าผมได้เริ่มต้นวางแผนทางการเงินมาตั้งนานทำให้ เนี่ยผมก็ประสบเรื่องฉุกเฉินผมสามารถที่จะ จัดการอะไรได้เลยบางคนทำไม่ได้ต้องรอนะครับต้องรอ แล้วก็บางคนแบบรอแล้วอาจจะ ยิ่งแย่นะคือไม่ทันการแล้วกันพูดกันง่ายๆ ซึ่งเราก็ต้องเข้าใจว่าประเทศไทยเริ่มเป็นสังคมผู้สูงอายุเหตุการณ์แบบนี้ จะต้องเกิดขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ประกันสังคมก็อาจจะ ไม่ตอบโจทย์เราทั้งหมดนะครับ คืออาจจะตอบโจทย์บ้างแต่ไม่ตอบโจทย์เราทั้งหมดนะครับหรือบัตรทองอะไรพวกนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เราทั้งหมดเพราะมีคนรอใช้บริการเยอะนะครับฉะนั้นการที่เราสามารถที่จะมีศักยภาพในการตัดสินใจ ในยามฉุกเฉินเนี่ยผมว่า มันก็เป็นอะไรที่ เราควรจะทำให้ได้ นะเราควรจะทำให้ได้นะแล้วก็หนี้สินต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เกษียณเนี่ยอย่ามีนะครับอย่ามี เคลียร์ให้หมดอยู่บ้านหลังเดิมก็ได้ใช้รถคันเดิมก็ได้ นะครับแต่ว่าถ้าจำเป็นก็ขอให้เป็นหนี้ที่ เขาเรียกว่าเป็นหนี้ดีแล้วกันนะไม่ใช่เป็นหนี้ที่เกิดจากความฟุ่มเฟือยของเรานะครับ นกน้อยทำรังแต่พอตัวนะ ไม่ใช่เป็นหนี้ที่เกิดจากความฟุ่มเฟือยหรือความอยากได้อยากมีของเรามากจนเกินงามนะครับแต่ว่าการที่เราไม่จับจ่ายอะไรเลยมันก็ไม่ได้นะมันทำให้เรารู้สึกอัตคัด ขัดสนทรมานฉะนั้นต้องใช้บ้าง <laughs> ใช้บ้างมันต้อง balance แหละนะพูดง่ายๆ คุณต้อง balance ชีวิตของคุณเพราะถ้าคุณไม่ทำเนี่ย มันจะมีปัญหาทีหลังแล้วก็สุดท้ายที่แย่เลยคือจะเป็นภาระให้กับคนรอบข้างอันนี้ไม่ดีเลยนะ เราต้องพึ่งพาตัวเองได้เป็นอย่างน้อยที่สุดนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้เริ่มต้นแล้วก็เริ่มทำในวันนี้นะ อย่าท้อนะครับแม้เศรษฐกิจจะไม่ดีแต่เศรษฐกิจที่ไม่ดีอย่างเงี้ยคือโอกาสในการสะสมหุ้นราคาถูก เสมอไปนะ <laughs> ผมใช้คำว่าเสมอไปเลยไม่ต้องไปกลัวนะครับ อย่าไปกลัวนะครับใครออกมาขู่ใครออกมาอะไรถ้ากลัวมากๆคุณเก็บเงินสดไว้เยอะๆหน่อยนะ เก็บเงินสดไว้เยอะๆนะรอจังหวะก็ได้รออย่าเอาไปใช้นะ <laughs> การเก็บเงินสดแล้วไม่ใช้เนี่ยเป็นเรื่องยากกันนะ ไม่ง่ายนะ เก็บเงินสดไว้เยอะๆอย่าไปใช้รอจังหวะรอให้มันถล่มมากกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่าถ้าคุณคิดว่าไม่เอาอ่ะคุณอยากจะสะสม DCA ไปคุณก็ซื้อไปไม่ต้องกลัวนะครับอย่าไปกลัวซื้อไปเลย นะครับแต่ว่าถ้าคิดว่าอะไรก็รอนะรอแล้วแต่ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะครับเป็นการตัดสินใจของเราเป็นอนาคตของเรา เราตัดสินใจวันนี้มันก็คืออนาคตที่จะเปลี่ยนไปของเรานะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จโชคดีใครฟังถึงตรงนี้ขอให้ได้อิสรภาพทางการเงินนะครับแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนการคอมเมนต์กันก็ได้กดไลค์กดแชร์กันก็ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะแล้วผมก็จะได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆ ได้ติดตามกันนะครับถ้ามีประโยชน์ก็ขอ1ไลค์นะหรือ1คอมเมนต์นะครับ ยังไงก็ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยล่วงหน้านะครับ ผมเชื่อว่าทุกคำพูดผมอาจจะ <laughs> มีคำพูดที่ผิดพลาดไปบ้างนะ ขออภัยนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ